Challenge เนาะจะต้องบอกข้อดี 3 ข้อนะที่1เนี่ยอัดคลิปนะคะต่อเนื่องเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็เคยแบบทำคลิปเหมือนกันแต่ว่าทำแบบหยุดๆหายๆไม่สม่ำเสมอ อยากจะฝึกนิสัยตัวเองด้วยการที่แบบหาคอนเทนต์อะไรมาลงแล้วก็ทำต่อเนื่อง 21 วันนะคะอันที่2เนี่ยก็กรณีที่เราคุณสำเร็จมาใช้จริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะคะ อย่างเช่นการล็อกเวลาอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเฟิร์นก็ยังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็เลยทำให้การทำงานหรือว่าการบริหารเวลาของเราเนี่ยคือมีประสิทธิภาพมากขึ้น เวลาของเราเนี่ยมีมากขึ้นนะคะแล้วที่ 3 ได้พัฒนาแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในสิ่งที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะเราตั้ง challenge อะไรต่าง ๆ เนี่ยมันทำให้เฟิร์นเหมือนจะต้องผจญภัยออกไปข้างนอกเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายตัวเองก็ไม่ได้เคยทำพอได้ทำเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นกล้าๆกลัวๆอยู่บ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณแบบตัวเองนะคะ ที่กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone ของตัวเองแล้วก็มาทำสิ่งดีๆ แล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะ สิ่งที่อยากจะพัฒนาในสัปดาห์นี้เนาะก็คือคิดคอนเทนต์แนวใหม่คอนเทนต์ที่ทำปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคืออาจจะยังไม่ challenge มากไปนะคะเฟิร์นต้องการอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากกว่านั้น ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ค่ะ